สวัสดีค่ะ Aor RE/MAX GreenWay นะคะ วันนี้พามาชมตึกแถวนะคะ ริมถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะ ที่ตั้งของโครงการก็น่าสนใจนะคะ ก็คืออยู่ริมถนนบางขุนเทียนชายทะเลเนี่ยฝั่งขาออกพระราม2นะคะ โครงการเนี่ยก็อยู่ถัดจากธนาคารไทยพาณิชย์มา1ซอยนะคะ เมื่อเข้าโครงการนี้มาแล้วประมาณ 50 เมตรนะคะ สังเกตซอยด้านซ้ายมือนะคะ ซอยที่ 2 และเมื่อเข้ามาในซอยแล้วเนี่ยตึกเนี้ยก็จะเป็นตึกแรกฝั่งซ้ายมือค่ะ นอกจากโครงการนี้นะคะ อยู่ใกล้ถนนบางขุนเทียนชายทะเลแล้วนะคะ ก็ยังสามารถมีทางลัดนะคะ ไปถนนสแกงามได้อีกด้วยนะคะ ส่วนตึกที่จะพาชมในวันนี้นะคะ มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวตามอ้อเข้ามาดูกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะอ้อก็เข้ามาอยู่ภายในตึกบางขุนเทียนชายทะเลห้องที่จะพาชมในวันนี้แล้วนะคะ อาคารชุดนี้นะคะก็มีเนื้อที่เนี่ย 20 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ 232 ตารางเมตรค่ะ เป็นอาคารนะคะ 3 ชั้นครึ่ง แล้วก็มีดาดฟ้าด้วย ประกอบไปด้วยทั้งหมดเนี่ย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ยังมีส่วนของห้องครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ ต้องบอกว่าอาคารชุดนี้ทำไว้อย่างดีมากๆเลยนะคะ น่าสนใจยังไงเดี๋ยวตามอ้อเข้าไปดูในแต่ละจุดกันเลย ส่วนแรกค่ะ ตรงจุดบริเวณที่อ้อยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นพื้นที่นะคะ อาคารที่บริเวณชั้น1ค่ะ ซึ่งมีขนาดตรงนี้ค่ะ หน้ากว้างเนี่ย 4 เมตร แล้วก็ทำเป็นบานประตูกระจกใสๆนะคะ กว้างถึง 4 เมตร ก็เลยทำให้ทางเข้าเนี่ยจะโปร่งมากนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาภายในตัวอาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็คือจะมีการปูกระเบื้องทำไว้อย่างดีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใช้งานต่อก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ หรือว่าหากอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ ก็สามารถทำได้ตามความชอบได้เลยนะคะ ตัวนี้เมื่อเข้ามาค่ะ ก็คือจะเป็นพื้นที่อาคารโล่งๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเพดานสูงค่ะ ตรงชั้นลอยตรงนี้เรายังไม่ได้ต่อเติมเข้ามาเต็มพื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นห้องโถงนะคะไฮเซลิ่งมากเลยค่ะ แล้วเมื่อถัดมาบริเวณส่วนต่อไปนะคะ ก็คือ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อ ซึ่งบริเวณนี้ ก็มีการกั้นกระจกอลูมิเนียมไว้ เมื่อเข้ามาตรงส่วนนี้แล้วอะค่ะ ก็คือจะแยกเป็นพื้นที่อีกโซนหนึ่งที่เราสามารถจะบริหารจัดการนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนของห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นส่วนอื่นที่ต้องการก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณขึ้นชั้น2 แต่ก่อนขึ้นชั้น2ค่ะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูในส่วนของบริเวณด้านหลังนะคะ ส่วนนี้เมื่อเข้ามาค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของแพนที่นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีระบบก๊อกน้ำนะคะที่สามารถจะวางพวกซิงค์หรืออ่างล้างจานอะไรบริเวณนี้ได้ก็เป็นส่วนที่ต่อเนื่องใกล้ๆกับส่วนของห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตัวส่วนของอาคารนะคะก็คือ ของเดิมเนี่ยก็คือจะจบแค่นี้ค่ะส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ต่อเติมนะคะซึ่งจะบอกว่าตอนที่มีการต่อเติมของอาคารชุดนี้ค่ะทำไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะตั้งแต่ตอนสร้างครั้งแรกเลยเพราะฉะนั้นโครงสร้างก็คือแข็งแรงมากและพื้นที่ของห้องครัวอันนี้ค่ะก็คือมีการปูกระเบื้องแล้วก็ทำส่วนของเคาน์เตอร์ครัวไว้แล้วมีพัดลมนะคะระบายอากาศฝั่งนี้แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็คือยังมีหน้าต่างนะคะระบายอากาศไปด้านหลัง ก็ทำให้โฟลว์ดีค่ะห้องนี้ก็มีการแยกส่วนโดยการทำกระจกอลูมิเนียมฝั่งนี้นะคะแล้วส่วนบริเวณที่จะขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นชั้นลอยนะคะซึ่งเขาก็ยังทำกระจกนะคะปิดกั้นก็เป็นเรื่องของ กรณีแบบมีเครื่องปรับอากาศเนาะก็จะสามารถควบคุมได้ดีเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะอ้อก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นลอยนะคะของตึกที่บางขุนเทียนชายทะเลค่ะซึ่งเมื่อขึ้นบันไดมาแล้วอะค่ะก็คือมีการปูกระเบื้องที่บันไดแล้วก็บริเวณชั้น2ก็คือปูกระเบื้องแล้วทั้งชั้นนะคะส่วนบริเวณนี้ชั้นลอยอะแต่เดิมมันก็จะเป็นปูนนะคะแต่ว่าอันนี้มีการกั้นอลูมิเนียมก็คือแยกความเป็นสัดส่วนแล้วก็เรื่องเครื่องปรับอากาศก็ได้นะคะ เมื่ออยู่บริเวณชั้นนี้สามารถที่จะมองลงมาบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะส่วนนี้ก็คือมีการทำเพิ่มค่ะแล้วส่วนนี้ค่ะก็คือส่วนที่ด้านล่างเป็นห้องครัวอันนี้ก็คือส่วนขยายที่ทำตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็มีการกั้นห้องไว้ทำประตูนะคะแล้วก็มีโครงสร้างโดยทำเป็นฝั่งนี้ก็คือเป็นบานประตูบานอลูมิเนียมนะคะ ส่วนในห้องเนี่ยด้านหลังนะคะก็คือยังมีตัวบานเกล็ดนะคะเป็นหน้าต่าง ระบายอากาศได้นะคะห้องนี้ก็มีขนาดใหญ่ค่ะหน้ากว้างประมาณ4 เมตรนะคะแล้วก็ความลึกเนี่ยได้อยู่ประมาณสัก6 เมตรได้ห้องนี้ก็ถือว่าได้ห้องใหญ่นะคะบริเวณชั้นลอยค่ะเดี๋ยวตามไปดูส่วนของชั้น2กันต่อเลยค่ะ ค่ะและตรงนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณชั้น2นะคะก็คือจะมีอยู่2ส่วนหลักๆก็คือเป็นส่วนของที่มีกั้นห้องนอนนะคะแล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะเดี๋ยวอ้อพาไปดูในส่วนแรกนะคะ ก็คือที่เนี้ยมีกั้นเป็นห้องนะคะแบบทำปูนไว้เรียบร้อยและห้องนี้จริงๆจะทำเป็นห้องทำงานห้องนอนก็ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือวางเตียงไว้ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ด้านหน้าอันนี้มันจะเป็นห้องด้านหน้านะคะซึ่งห้องด้านหน้าเนี่ยก็คือ หน้าต่างก็คือทำเป็นบานอลูมิเนียมเรียบร้อยและก็โครงสร้างที่นี่แข็งแรงแล้วก็มีการทำเหล็กดัดไว้ตรงนี้ก็คือเป็นห้องที่อยู่ด้านหน้าบ้านมองไปก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ส่วนถัดไปค่ะเมื่อออกจากห้องนอนที่อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วค่ะ ตรงโถงบริเวณนี้เป็นส่วนของ วางของวางตู้อะไรก็ยังพอได้นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีส่วนของห้องอาบน้ำได้ด้วย จุดนี้ค่ะ ที่เป็นส่วนต่อเติมนะคะ แล้วฝั่งด้านนี้ก็ทำเหล็กดัดนะคะ ก็คือแยกส่วนของบ้านเราอะไว้เป็นสัดส่วนแล้วนะคะ ก็ได้เรื่องความปลอดภัย แล้วก็ข้างบนก็คือทำหลังคาไว้นะคะปูกระเบื้องเรียบร้อย มีระบบก๊อกปลั๊กไฟนะคะ ก็สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าหรือว่าเป็นอ่างล้างจานอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือหากว่าใครต้องการจะมีส่วน laundry zone นะคะ อยู่บริเวณนี้ก็ตากผ้าฝั่งนี้ก็สะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวออสพาไปดูในส่วนของชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และอันนี้ก็คือเป็นบริเวณชั้น 3 นะคะ ซึ่งก็มีการปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ประกอบไปด้วยในส่วนของห้องนอน แล้วก็จะมีส่วนของห้องน้ำที่อยู่บริเวณด้านหลัง อันนี้ก็คือจะเป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ซึ่งก็มีขนาดนะคะ เท่ากับห้องที่อยู่บริเวณชั้น 2 เช่นกัน ก็คือหน้ากว้าง 4 เมตร แล้วก็ลึกน่าจะประมาณสัก 6 เมตรได้ก็ปูกระเบื้องแล้วก็มีระบบไฟเรียบร้อย แล้วที่สำคัญค่ะ ของห้องนี้ก็คือจะมีส่วนของระเบียงนะคะ ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ยังทำเหล็กดัดไว้เรื่องความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้มีช่องแสงเข้ามาได้ก็ถือว่าสว่างดีค่ะห้องนี้ แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโถงนะคะ ก่อนขึ้นบันไดถัดไปค่ะ บริเวณด้านหลังฝั่งขวามือเนี่ยก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ ที่สามารถอาบน้ำได้ แล้วฝั่งเนี้ยก็คือยังมีหน้าต่างนะคะ ให้สามารถเปิดระบายลมได้นะคะ ข้างล่างเมื่อสักครู่ก็คือมีการทำหลังคาไว้ก็สามารถมองจากตรงนี้ได้ มองไปฝั่งนี้ก็ยังโล่งๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสุดท้ายกันค่ะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือบริเวณชั้นดาดฟ้านะคะของที่ตึกบางขุนเทียนชายทะเล ซึ่งแบบเดิมนะคะของที่เนี่ยก็จะเป็นแบบโล่งๆแต่อาคารชุดนี้ก็มีการทำหลังคานะคะ ที่คลุมพื้นที่บริเวณชั้นดาดฟ้าไว้นะคะ ก็ตั้งแต่ข้างหน้านะคะ ไปจรดด้านหลังเลยนะคะ ก็เลยจะทำให้พื้นที่บริเวณนี้ได้ร่มเงานะคะ แล้วก็มีการทำเหล็กดัดนะคะ รอบพื้นที่ฝั่งนี้ก็เรื่องความปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะที่ ทำไว้ก็สุดพื้นที่บริเวณนี้ก็มีทำเหล็กดัดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปัจจุบันนะคะก็คือมีการวางแท้งน้ำสแตนเลสขนาดใหญ่ไว้บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ก็รับลมดีค่ะบริเวณชั้นดาดฟ้านะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากชมตึกแถวที่บางขุนเทียนชายทะเล ห้องที่พาชมในวันนี้แล้ว สวยถูกใจไหมคะ หากท่านใดนะคะ สนใจอยากจะนัดเข้าชมนะคะ ตึกชุดนี้ก็สามารถติดต่ออได้ที่เบอร์ 295 5159 ค่ะ หรือหากท่านใดนะคะ สนใจอยากจะฝากขายบ้านฝั่งธน ราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์พระราม2ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์นี้เช่นกันค่ะ เราพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ